ต่อไปตัวอะไรดีเอ่ยอยากได้ตัวอะไร อ่า มี save มี search แล้วนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมี delete ต้องไหมคะ delete เนี่ยขาดไม่ได้เลย นะคะ สร้าง อะไรคะ button เลยค่ะ ปุ่ม ก็จะเป็นปุ่ม delete นะคะ เป็น property เป็น text box สามนะคะ dot text ครูเปลี่ยน เป็น delete d e l e t e นะคะ delete double click เลยนะคะ private sub button สาม underscore click นะคะ เราจะใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มในการ delete ข้อมูล นะคะ delete ไม่ยากน่าจะง่าย ปุ่มอื่น ใช้วิธี copy ได้ไหมขี้เกียจพิมพ์ เนาะ copy ตัวไหนดี copy อ่า ซี เอ็ม ดี จากตัวนี้แล้วกัน Ctrl C นะคะ Open ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาแก้ไขนะคะ เราสร้าง ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาใหม่เพราะเราจะใช้ในลักษณะของการ delete ถูกต้องไหมคะ delete นะคะ ซี เอ็ม ดี เท่ากับ new O L E D B command นะคะ เปลี่ยนจากตัว select เป็น delete เลยค่ะ D E L E T E หน้าที่ของมันก็ตามตัวนะคะ delete ข้อมูลนะคะ delete ทุกอย่างไม่ต้องใส่อะไรนะคะ delete from student นะคะ ก็คือ delete ข้อมูลทุกอย่างจากปุ่ม อ่าเอ้ยจากอ่าจาก table student นะคะ where where อะไรนะคะ where I D S T นะคะ ที่เชื่อมอยู่กับ text box หนึ่ง text นะคะ แล้วก็ตามด้วย cn มันก็จะ delete ข้อมูลไปให้นะคะ cn open นะคะ cmd execute ให้มันด้วย นะคะ execute non query cn close นะคะ ปิด นะคะ บางทีผิดทุกทีเลย dot close นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้น message box บอก ผู้ใช้สักนิดนึงว่าอะไรคะ delete complete เนาะ control C control V นะคะ complete delete complete นะคะ เสร็จแล้วก็ เคลียร์ข้อมูล อ่า ใส่ sub clear นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วตัว complete ไอตัว delete นะคะ ไม่ยากเนาะอ่ะลองเซฟเข้าไปสักตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใส่ข้อมูล เซฟได้ไหม เซฟไม่ได้ input data นะคะ ใส่ข้อมูลเข้าไป อาร์ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ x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  นะคะ คอมพิวเตอร์ class หนึ่ง เซฟเข้าไป save complete นะคะ search สักนิดหนึ่ง อาร์ ศูนย์ ศูนย์ สาม search อ่า ขึ้นมานะคะ ถ้าจะใช้ก็ เอ้ย จะลบออกก็ delete โอเค delete complete นะคะ เช็คที่ฐานข้อมูลก็ได้ ฟื้นฟู อ่า ก็เหลือสองตัวนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ใส่เข้าไปลืมเช็ค อ่า delete ออกไปแล้ว ไม่อยาก delete สองตัวนี้เขาคิดเดี๋ยวขี้เกียจพิมพ์ใหม่ อ่ะ โอเคนะคะ สามตัว save search delete นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัว update นะคะ อัปเดตอีกตัวหนึ่ง ได้จะสมบูรณ์แล้ว อัปเดตก็จะเป็น button ที่ อะไรคะ ที่สี่นะคะครูไม่ได้เปลี่ยนชื่อ button สี่นะคะ วางให้สวยๆ อ่ะ ระยะห่างเท่ากันได้ไหม ได้เนาะ โอเค insert update delete ประมาณนี้นะคะ อยากได้ฟังก์ชันตัวไหนเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไรโอเค button สี่นะคะ เปลี่ยน text เป็น update double click เลยค่ะ button สี่ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ลักษณะการทำงานใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะอัปเดตจากตัว ตัวข้อมูลตัว text box ที่มีอยู่นะคะครูลอก ซี เอ็ม ดี มา อือจาก insert Control C มาทั้งหมดหรือเปล่า วางเลยค่ะ อ่า ซี เอ็ม ดี นะคะ เปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซี เอ็ม ดี เราจะเปลี่ยนจากตัว insert เป็นตัว update ถูกต้องไหมคะ ก็คือไปอัพที่ตัวเดิม อัพที่ตัวเดิม อัพของเก่านั่นเอง date นะคะ update update อะไร update ตัวชื่อ database ก็คือ student เอา into ออกไป update student นะคะ โดย set อะไรบ้าง set นะคะ set set ค่าให้กับการอัปเดตในครั้งนี้ ว่าเราต้องการให้ค่าอะไรนะคะ เป็นอะไรนะคะ ค่าของตัวแรก เอาวงเล็บออกก่อน อ่ะ ค่าของตัวแรก set นะคะ ตัวแรกเป็นชื่อฐานข้อมูลของเราเป็น ถ้าจำไม่ได้เปิดดูสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ I D S T ตามด้วย S T name นะคะ set I D S T นะคะ I D S T วรรคเท่ากับ text box หนึ่ง text ถูกต้องไหมคะ ที่เราตั้งค่าเอาไว้ ตัวที่สองคือ S T name เท่ากับ text box สอง text นะคะ ตามด้วยอะไรอีก ตามด้วย อ่า อ่า ลืมละ address st address นะคะ ที่ text box สาม st ad d r e s s เท่ากับ text box สาม text นะคะ แล้วก็ combo box ก็จะเป็นตัว st department P A R T อย่างที่บอกว่าจำชื่อฐานข้อมูลของตัวเองให้ได้นะคะ M E N T S T department อ่า เท่ากับตัวไหน เท่ากับ combo box หนึ่ง สุดท้ายแล้ว ก็คือ S T อะไรคะ S T class เท่ากับ combo box สอง โดยที่กำหนดอะไรคะ กำหนดค่าว่า ใส่เงื่อนไขเป็นอย่างไรนะคะ ไม่มีคอมมานะคะ where where คือ st stid หรือ id st where id st นะคะ ลืม อย่าให้ผิดนะคะ ระวังด้วย id st นะคะ เท่ากับอะไร เท่ากับตัว text box หนึ่ง text ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวครูไปก๊อปมาสักตัวหนึ่งเออ วาง อ่า where idst เท่ากับ text box หนึ่ง text ยาวมาก เดี๋ยวมาลุ้นกันผ่านไหมอ่ะ โอเค น่าจะผ่าน cn open open database เสร็จเรียบร้อย นะคะ เสร็จแล้ว query cmd dot execute cn dot close อ่า ขึ้น message box บอกสักนิดนึงนะคะ จะได้ โอเค เคลียร์เคลียร์กัน เป็นอะไรคะ อัปเดตเนาะ update complete อ่ะ มาลุ้นกัน น่าจะผ่านเนาะ อ่ะ ไม่ใส่ข้อมูล save ไม่ได้ input data นะคะ R R ศูนย์ศูนย์สาม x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  คอมพิวเตอร์ คลาสหนึ่ง save R save complete นะคะ search R ศูนย์ศูนย์สาม search ขึ้นนะคะ เปลี่ยน จากชื่อตรงนี้เป็นสุดา address เป็นอะไรดีเอ่ยคลองท่อม คอมพิวเตอร์เป็น hotel นะคะ อัปเดต อัปเดต complete โอเค